เงี้ยก็มี
เนี่ย
อย่างเงี้ยเป็นพวกเนี้ยมันปล่อยยังไงของมัน
อืม
คนเป็นมา2 ปีไม่ทำอะไรอะปล่อยยังไงล่ะเหรอ
หนูยังหลายอยู่
อืม
ไม่รู้ขอปล่อยยังไงเราเป็นเราอะคือแบบกลางคืนนี่พอปวดจะต้องลุกหากรรไกรตัดแล้วนะเอาไปฉายส่อง
โอ้เนี่ยเมื่อก่อนไม่รู้ว่าเป็นเล็บขบมันเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนี้รู้แล้ว
พอเป็นอยู่ครั้งนึงโอ้โหมันทรมานนี้นี่เองเนี่ย
มันเหมือนปวดฟันนะ
โอ้โห
ยิ่งกว่าปวดฟันนี่
วางง่ายก็ไม่ดีไม่เหมาะเลย
ยิ่งกว่าปวดฟันนี่
ไง
มันปวด
เป็นหรือเปล่า
เป็นนะดิ
เป็นไง
เป็นกันไหม
เป็นทุกคนเนี่ย
ไปแล้วครั้งเดียวแล้วก็ไม่เป็นอีกเลย คอยเตาะอะ
อ่ะ ห้ามชักเท้าออก
ว้าย จ้าหนูจะทนนะจ๊ะจ้า
เอาจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดหนูชักเท้าออกปุ๊บมันก็มันชักเราอะก็จะไม่เสร็จพี่ก็จะ
จ้า
มันการทำงานมันจะช้าลงถูกปะ
หนู อาค่ะจ้า
อันนี้เราคุยกันก่อน
จ้าโอเค
ที่มานั่งข้างเขาอะ
นั่งทับนะ
ไม่ต้องหรอกหนูทนได้จ้ะ
ให้น้องอะทับ
แต่หนูบอกว่าเออเจ็บพี่ก็หยุดก่อนเนาะ
ขาหัก
มันหยุดไม่ได้
หรอ เอาเลยเอาเลยจ้ะ
เออเพราะว่ามัน
อาจ้าหนูขอดูหน่อยจ้า
คุณดูไหม
หนูชอบ
บาดแผลเนี่ยดูไหม
เอานะ
เอาเลยค่ะอุ๊ย
อุ๊ย มึงเป็นไรเรื่องว่าอีเตย เล็บมันอ่อนเนาะ
มันในนี่หมดแล้วอะมันเละ เนี่ย
อือโอ๊ย
กระสะกระ
พอ พอแล้วค่ะพอเจ็บ
เจ็บไหม
วันวันวันจะให้
โอ้โห
โอ้เลือดดีดี
ตายไม่รอดวันนี้มึงเลือดออก
ขี่รถกลับไม่ได้แล้วนะเหยียบเบรกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูเหยียบฮะ เสร็จแล้วนะ
ยัง
ยังเอาขึ้นแหละ
เหลืองัดขึ้นอีก
ปวดปะ
ปวดมากเลยค่ะ
มันเป็นหนองข้างในเล็บมันอ่อนเป็นไอ้นี่หมดแล้ว มันเหมือนผุพังอะน้ำเกลือ
เอาอะไรเอาอะไร
นั่นไง
นั่น
เอาขาหายที่ไหน
แล้วถ้าเกิดที่จริงอะมันต้องฉีดฟอร์มาลีนแล้วนะ ถ้าเน่าขนาดเนี้ยที่จริงถ้าเป็นศพอะ <laughs> จริงๆอันนี้มันเละข้างในแล้ว
เราต้องงัดเข้าไปลึกป่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของหนูเป็นลึกมากขนาดไหนเดี๋ยวต้องดูก่อน มันไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์เนาะมันใช้นี่เนี่ยตัวเนี้ยเครื่องเอ็กซเรย์นี่เดี๋ยวรู้
แค่ตัดใจจะขาดนะ
ใช่ไหม
เจ็บมากเลย
เจ็บตรงไหนลูก
เจ็บใจ
เจ็บมากเลย
เจ็บแผล
เอายัง
เจ็บอ่ะ
เอายัง
ยังเลยเนาะ
ได้
ให้หายเจ็บนิดนึงก่อน
เจ็บมาก
ออก YouTube ไหมจะออก
สุดๆว้ายไม่ต้องหรอกพูดจ่อยกันเลย
YouTube ไหม
ได้หมดแล้วค่ะ
ส่องหน้าลูกค้าให้ออก YouTube หน่อย
ว้ายไม่เอา
stop ไว้ก่อนนะมันต้องทีเดียวทีเดียวมันจะขึ้นเลยถ้ามันชักกระเยอะนะมันจะช้ำ
ดึงปุ๊ดเลยอะ
ไม่ใช่เคาะแงะแล้วก็งัด
เป็นเหมือนหนูเลยพี่โน้ตเป็นเหมือนหนูเลย
นั่นแหละ ใช่ ใช่
ไม่ยากมองเลย
เจ็บป่ะพี่
มันเสียว
อันนี้ไปพาดนิ้วเลย
เจ็บ
ไว้
ไม่มางัด
จะให้พูดโกหกว่าไม่เจ็บมันไม่ใช่อ่ะ ก็
อืม
อ๋อ
มันเจ็บอ่ะอ่ะพี่หวานหน่อยพี่จะไปหันตรงนู้นอ่ะพี่มากดขาไว้หนูกลัวขาเขาเลื่อน
ถ้าชักแล้ว
มันจะไม่เสร็จไม่ทันกันหมายถึงแบบ
อืม คือจึ๊กเลยทีเดียว
ทีเดียว
คนกดก็กลัว เตยแข็งใจหน่อยมึง
ไม่ต้องกลัว
แข็งใจหน่อย
เจ็บเกิน เจ็บ
มันเป็นจุดส่วนรวมประสาทไง
โอ้ไม่อยากมอง
อื ม
อ๋อ
ไหนหาไม่เจอเจอแล้วเนี่ย
อ๋อ
อย่าดึงกลับนะ
มันเป็นหนอง
อ๋อ
อย่าดึงกลับมาเตยอีกนิด
อืมออกแล้ว
งัดออกแล้ว
อย่าร้องขนาดนั้นนี่
ออกแล้ว
โอ้โห
อือหือน่ะมันทิ่มเข้าไปโอ้โห
โอ้โห
ถ้าเราชักกระเยาะกันเราก็จะไม่เสร็จเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้
ไหนแล้วมึงขอดูหน่อย
เดี๋ยวเขากำลังตัดให้มึง
ยิง นี่
อ๋อ
โห
อ๋อ
อย่าสิ
ตัดขอตัดเล็บ เตย มึงไม่ตายก็บุญแล้วนะ
แล้วขอถ่ายรูปนั่นได้ไหม
ฝั่งลึกมากอ่ะ
ฝั่งลึกมากแล้วแผ่นใหญ่ด้วยเตย
อืม
บอกแล้วเนื้อรอฉีดฟอร์มาลีนอย่างเดียว
เดี๋ยว
บีบน้ำเหลืองออกให้ก่อน
เนี่ยหนูว่าเป็นเนื้อเขียวอย่างนี้เนี่ยทนไม่ไหว
เนี่ยเห็นเล็บมึงปะนะ
ปุ๊ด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 เลยเห็นไหม
เห็นเล็บมึงมากองปะ
เจ็บ
อ่ะปล่อยนะ
โอ้ยนะ
ปล่อยได้ปล่อยได้เดี๋ยวล้างแผลให้อ่ะโอเคเสร็จแล้ว นี้นะคะเป็นชิ้นส่วนเล็บขบนะคะของลูกค้าเนาะที่ตัดเมื่อกี้นี้นะคะสังเกตดูนะคะตัวนี้นะคะที่จะทิ่มลงแล้วก็ทำให้ลูกค้า เล็บหัวแม่โป้งเท้าอักเสบนะคะอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นกรรไกรชุดนี้เลยนะคะลูกค้าเป็นกรรไกรเวียดนามนะคะ กรรไกรเวียดนามนะคะนำเข้าจากประเทศเวียดนามเลยนะคะลูกค้าไม่มีในประเทศไทยนะคะนอกจากนำเข้ามานะคะเป็นแบรนด์เวียดนามเลยนะคะลูกค้าตัวนี้แล้วก็แท่งงัดนะคะใบตัวนี้นะคะสามารถงัดขึ้นออกมาง่ายโดยที่แบบลูกค้าไม่ต้องแบบ ซ้ำแซะนะคะและสามารถงัดลากงัดโคนเล็บขบได้ทุกประเภทคือง่ายอะค่ะเพราะว่าเรามีตัวช่วย2ตัวนี้เราสามารถตัดได้เลยนะคะหากเป็นเล็บขบเองจะมีรีวิวลูกค้าที่ซื้อกรรไกรไปตัดนะคะ ตัดเองได้นะคะสมมุติว่าลูกค้าเป็นเองเราสามารถตัดเองที่บ้านได้นะคะโดยค่อยๆงัดค่อยๆแงะตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็ หากลูกค้าบางคนเป็นหนังแข็งขอบเล็บเราก็สามารถใช้กรรไกรตัวนี้นะคะไปตัดเองได้เหมือนกันนะคะนั่งเล็มนั่งตัดเองได้โดยไม่ต้องเสียเวลาที่ไปร้านนะคะบางที่บางพื้นที่ไม่มีร้านนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถซื้อกรรไกรชุดนี้นะคะไปตัดเองได้เลยนะคะชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ408 บาทนะคะราคารวมส่งแฟลตแล้วนะคะบริการส่งด่วนให้นะคะ408 บาทแล้วก็ รับประกันคุณภาพเลยค่ะทำมาจากเหล็กนะคะเหล็กที่ทนทานนะคะของประเทศเวียดนามเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องการทำเล็บอยู่แล้วนะคะไม่ต้องแปลกใจเลยว่ากรรไกรนี้จะไม่ดีนะคะคือดีแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็รับคมให้ลูกค้าพร้อมส่งแล้วนะคะ พร้อมส่งพร้อมใช้งานนะคะลูกค้าไม่ต้องเอาไปรับอีกนะคะเราเปิดปากรับคมให้ลูกค้าได้เลยนะคะก่อนจะส่งให้ทุกคนนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ 0952296383 นะคะรับประกันคุณภาพเลยค่ะว่ามีชุดนี้แล้วคุณไม่ต้องไปร้านก็ได้นะคะหากไม่มีเวลา